อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะ ก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา รีวิว ไอ ดี ของเราคร่าวๆกันนะคะ คือจะบอกว่าไม่ได้ลงคลิปแบบนานมาก คือไม่ได้ลงแบบเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันแล้วนะทุกคน คือไม่แน่ใจว่าวันไหน คือไม่ได้เข้าไปแบบทำคลิปนานมากนะทุกคน คือไม่รู้ว่าทำอะไร ช่วงนั้นน่าจะติดสอบนะคะ ทุกคนก็เพิ่งสอบ เสร็จเมื่อวานนี้นะทุกคน ก็แต่วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิว ไอ ดี ของเราคร่าวๆนะคะ ก็จะบอกเลยนะว่าเราเป็นสายฟรีนะคะ ของก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าสายเติมเนาะทุกคนก็เดี๋ยวหาโอกาสก่อนเผื่อจะได้เติมกับเขาบ้างนะทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวอย่างแรกเลยก็คือ rank ของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ Elite Hero หรือแดงหนึ่งดาวนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ที่แต้มสามพันสองร้อยสามสิบสามนะคะ แต่ว่าถ้าจะแต้มขึ้น Elite Hero อิโลฮิกเออ Heroic สองดาวจะต้องแต้ม สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ คือตอนนี้อันดับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบห้า นะคะ คือ top หนึ่งคือ rank แบบ master เนี่ยทุกคน master สามสี่ดาวเลย คือจะขอถามหน่อยได้ไหม คือเพิ่งจะเริ่มต้น season คือพี่ขึ้นเร็วไปไหนก่อน โอเค มาดูที่ skin ตัวละครกันบ้างนะคะ คือ skill ที่เราเอาไปนะคะ ก็จะมีไอรีสเนาะ เอ่อ เจาะ ice wall ได้ ไคลอส สามารถเจาะเกราะง่าย ในลีก็คือป้องกันการโดนเจาะ ice wall นะคะ แล้วก็แบบคือเวลาตั้ง ice wall ก็เลือดก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็รีออนนะคะ คือ ถ้าเลือดเราลดปุ๊บรีออนจะทำงานปั๊บก็คือจะช่วยให้เลือดเราเด้งไวขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือ skill ที่เราเอาไปเนาะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น skill ของ พวกหมาอะไรอย่างนี้นะทุกคน พวกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะทุกคน คือบางตัวก็จะมีชื่อแล้วนะทุกคน ก็คือตั้งจากชื่อหมาของเราเลยนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะ อันนี้คือทัศยาลูน่าคาเพล่า อุ๊ยเพื่อนเชิญมา ไอริสโคดาไลล่า แคสซี่ ไคลอส เอ่อ ไลเดน ซูซี่ โซเนีย ไอโอไลออน โอ้ย ไม่ทันแล้วเนี่ย ไฮเมอร์ไนดีดีออน ออโท มาโลซิโล สกายเลอร์ โคโน เคดาชา คู โจตา ลาฟาเอล ซานิ เอสิบสอง หงอคงโมโค อัตตานิโน มิเกล มิชา แม็กซิม เคลลี่ แอนดรู ก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน จริงๆแล้วมีหลายอย่างกว่านี้นะทุกคน แต่ว่าคือ เอามาไม่หมดนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น skin นะคะ ก็จะเป็นเลเวลเนาะ โควต้าเลเวลหนึ่งไลล่าแปด คาซี่สองสามอะไรก็ว่าไปนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมีแบบเขาจะเก็บละให้รับรางวัลด้วยนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้รับนะคะ แล้วก็ เออ มาโลซิโร่หนึ่งโคโนอะไรอย่างนี้ คืออ่านไม่ทันคืออันอันนี้เร็วมากจะรีบไปไหนก่อนเขาถาม คือจะบอกว่าโมโคคือสิบเก้าเลยนะทุกคน คือเราก็จะกดรับรางวัลนะคะ ก็มันจะเป็นโปรไฟล์ให้เรานะคะทุกคน ก็ตามเลเวลนะทุกคนก็คือถ้าเลเวลหนึ่งขึ้นไปก็จะได้โปรไฟล์เลย แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะได้โปรไฟล์เป็นของตัวละครนั้นหรือเปล่านะคะ ต่อไปขอไปรีวิวเป็น skin ปืนละกันนะคะทุกคน ขอไปความชำนาญก่อนเลย ความชำนาญเราชำนาญเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะคะ ตอนนี้อยู่เลเวลเจ็ดกำลังจะเคลื่อนเข้าเลเวลแปดแล้วนะคะทุกคน คือจะบอกว่าปืนนี้คือเล่นตั้งแต่เริ่มเล่นแรกๆเลยนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นไบสันกับโทก้อน แล้วก็พวกฟาร์มาอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาร์คนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นคลังอาวุธนะคะ ทุกคน คืออาวุธก็ไม่ได้อัพ skin มากเนาะ เพราะว่าไม่ใช่สายเติมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เอ เค อันนี้คือ เอ็ม สิบสี่ สักกา เออ ก็จะมีสาม skin นะคะ กอซ่าไม่มี เอ่อ ฟาร์มาสอง เอ็กซ์ เอ็ม แปด หนึ่ง เอ่อ พาราฟอร์ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน พาราเฟล เอส เค เอส เอส วี ดี Woodpecker เอ ซี บี ดี แล้วก็พวกปืนอันนี้นะทุกคน แล้วก็ ยู เอ็ม ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี สี่สิบ โทก้อน โท เอ่อ โทก้อนอะไร ทอมสัน อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกซองนะคะ skin ก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นคลังที่เก็บอันนั้นนะทุกคน เขาเรียกอะไรนะ คลังเก็บ sniper นะทุกคน ถ้าถามว่าถนัด snipe ตัวไหนก็จะถนัดเป็น เอ ดับเบิลยู กับ Barrett นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปืนแบบปืนพกอะไรอย่างนี้คือไม่ค่อยได้อัพนะคะทุกคน แล้วก็พวกอาวุธอันนี้ก็อัพบ่อยมากทุกคน คืออาวุธประชิดนะคะ พวกกระทามีดพาไม้เบสบอลคาตานะเขี้ยวมีดบิน เอ่อ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็หมัดไม่มี ส่วนระเบิดคือจะบอกว่าระเบิดเยอะมาก คือจะอยากพูดคำนี้มากก็คือผมเจ้ระเบิด คือจะบอกว่าระเบิดมีอยู่สิบสอง skin คือเยอะมากทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยได้เอา skin แบบดีๆไปใช้ เพราะว่าเล่นระเบิดไม่เป็นนะทุกคน คือ step ระเบิดคือไม่มีใช้เลยอะทุกคน คือปาก็ปาใส่ ice wall ตัวเองคืองงมาก คือแรงมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกปืนที่เข้ามาใหม่นะคะทุกคน หรือว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนระเบิดอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก skin ทรงผมอะไรนะคะทุกคน เราจะให้ดูเครื่องแต่งตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็น skin ทรงผม คือจะบอกว่าทรงผมเยอะมากนะทุกคน นี่ คือจะบอกว่ามันก็ยังน้อยอยู่แหละเนาะ แต่ก็จะเก็บสะสมทุกกิจกรรมเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้ากากนะคะทุกคน ก็เยอะแบบนี้เลยโลโก้อันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้ทุกคนเขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแบบที่คล้ายๆเขียนหน้าทุกคนคือมีแค่นิดเดียวเองไม่ได้มีเยอะเลย ต่อไปเป็นเสื้อผ้านะคะทุกคนคือก็เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนคือไม่รู้ว่าจะเก็บเสื้อผ้าไปทำไม คือส่วนใหญ่จะมีแต่อันที่ไม่ถูกใจนะคะ ก็จะเก็บไว้ในคลังก็จะไม่ได้ค่อยเอาออกไปใช้สักเท่าไหร่นะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น รองเอ้ยกางเกงนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกางเกงที่มีนะคะ หรือกระโปรงนั่นเอง ก็เยอะอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยได้หยิบออกไปใช้ ก็จะใช้แค่ตัวสองตัวนะคะ ทุกคนแบบกระโปรงคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ ทุกคนคือจะบอกว่ารีวิวถึงรองเท้านะเนี่ยรู้ปะหัวจะหลดเท้าเลย รองเท้าก็เยอะไม่แพ้กันนะทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยได้สะสมรองเท้าเพราะคนอื่นก็จะไม่ได้ค่อยโฟกัสโฟกัสรองเท้าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก กระเป๋านะคะ ทุกคนก็เยอะอยู่นะทุกคนมีนกยูงมีอะไรเยอะแยะนะคะ ทุกคนมีกวางเรนเดียร์ของตรีมคริสต์มาสก็ยังไม่ได้เออเอาออกเลยนะทุกคนแล้วก็แบบเป็น skin กล่องศพนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอันนั้นมันชามอะไรนะทุกคนจำไม่ได้ชามที่เราไปกินกันบนเครื่องบินอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น skin นี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือ skin ล่มนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skin สเก็ตบอร์ดคือจะบอกว่าเยอะมากแต่ว่าใช้สเก็ตบอร์ดอันเปล่าไปนะคะทุกคน คืออันนี้คือสีชมพูคือใช้มาตั้งแต่วาเลนไทน์ปีสองปีก่อนนะทุกคนคือเล่นมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนกุมภาช่วงวาเลนไทน์ที่แบบหัดเล่นแรก ๆ เลยอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกท่านะคะ ก็เยอะไม่แพ้กันนะทุกคนแต่ว่าท่าที่แอบแบบ จี เอ็ม หรือว่า X Naruto เขาเอาเข้ามาก็มีแค่แป๊บเดียวก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเขาก็เก็บไปแล้วนะทุกคนเสียดายมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก skin ตัวละครคือจริงๆอ่ะมันเคยมีกิจกรรมที่แบบแจก skin ตัวละครมาประมาณหลายอันอยู่นะทุกคนแต่กิจกรรมมันหมดแล้วเขาก็เลยแบบเก็บไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์คือจะบอกว่าโปรไฟล์เยอะกว่าใครเลยนะคะทุกคนนี่ดูดิ เยอะมากนะทุกคนคือไม่ได้มีแค่นี้นะข้างล่างยังมีต่อคือแบบจะเยอะไปไหนแต่ก็เลือกใช้แค่โปรไฟล์เดียวก็คือโปรไฟล์ของเฟซตัวเองคือบอกก่อนนะคะว่าเฟซของเรานะคะ ผูกกับ เกม Free Fire นะทุกคนคือถ้าสมมุติว่าเข้าเออคือถ้าสมมติว่าเข้าเกม Free Fire มาหรือโหลดมาใหม่ก็เข้า ไอ ดี เฟซก็จะกลับมา ไอ ดี เดิมก็คือ ไอ ดี ที่เรากำลังเล่นอยู่นะคะทุกคน โอเคเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเข็มปักหรืออะไรสักอย่างที่แบบตกแต่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นตอนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นพวก skin รถพวกรถก็จะมีแค่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่ห้า skin แค่ คือพอมีเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัตรแลกโคเทน แล้วก็มีแบบกล่องปริศนาอะไรหลาย ๆ อย่างที่ จี เอ็ม เขาส่งมานะคะ แล้วก็ จะเป็นแบบพวกกล่องชุดอะไรแบบนี้ให้ลองเปิดสุ่มกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Tubtim Family กันด้วยนะคะ คือถ้าใครอยากเล่น add มาเลยแล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะคะ